สวัสดีครับ นี่ก็มาพบกันอีกแล้วครับ นี่ก็มา ตอนนี้หาอยู่หากินครับ มาเบิ่งมาใส่ด่างไว้ ได้ปลาปะครับ ครับ ปลาหน่อยเต็มเลย โอ้ เอาไปปล่อยใส่อัน โคกหนองนาพอดีครับ ได้ปะพ่อ
มีปลาอยู่แต่บ่มีปลาใหญ่
ตรงนี้ปลาไง
บ่มีปลาใหญ่แต่ปลาน้อย
ได้ปลายังไง มันตายปะเนี่ย
บ่ตาย
มันมีหัดเขียดเลย
อืม
ปลาลูกคอกเลย
มีปลาลูกคอกก็มี
ปลาลูกคอก
ปลาคอน้อย
ได้ปลาคอทาง
นี่ดินี่ดิ
อ่ะ
นี่
อ๋อนี่ละเอาไปนี่ครับปลาคอน้อย เฮ้ยยังสุดยอดเลย
<laughs> หาอยู่หากิน
หาอยู่หากิน
ตอนนี้เขาไปปล่อยก่อนนะครับเดี๋ยวไปปล่อยก่อน
น้ำเต็มคลองเลยครับ ให้มาตั้งแคมป์อยู่เลย
ปลาทิวใหญ่แบบนี้ปลาทิวบักใหญ่ด้วยตัวนี้
ฮะ
ปลาทิวใหญ่เพีย
ไปปลาซิวใหญ่
เพีย
โอ้
ทิวใหญ่จริงๆเฮ้ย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 
เฮ้ยโดดลงโดดลง อยู่ไหนอยู่ไหน ไหน
เอาไปปล่อยเถอะ
ปลาซิวใหญ่
ปลาทิวใหญ่
ใหญ่จน
ปลาทิวอ่าว
นี่ก็ ปลาซิวอ้าว ครับตอนนี้จะไปปล่อย โคกหนองนาแล้ว ครับน้ำไหล ก็ เอ้ย บรรยากาศ โอ้ปลาบักหลายเลยเนี่ยมันยังมันไหลลงมาลงมาไหล ครับ โอ้ย โอ้เป็นยากครับ ครับ นี่ของอีสานนะ บรรยากาศ ในป่าในดง ฮึบ ตอนนี้ก็ กำลังเอาไปปล่อยนะครับคุณพ่อเอาไปปล่อยแล้ว บรรยากาศดีครับ ลมเย็นสดชื่น <laughs> ของธรรมชาติของอีสาน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ พาเบิ่งปลาสิครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้เป็นกำลังใจต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ